สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้ามาตามกันต่อกับแนวทางฮานอยมัดรวมจากวันที่ยี่สิบแปดเดือนสี่ เดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันจันทร์จ้า วันจันทร์มื้อนี้มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจ้า <coughs> ลาวพัฒนาก็ลงให้สองสูตรฮานอยก็ลงให้สองสูตรเนาะ สำหรับผลฮานอยมื้อวานจ้า วันที่ยี่สิบเจ็ดฮานอยมัดรวมเลขเด่น เจ็ดกับสาม กันเด่นเก้าจ้า ผลน้อยรอบแรกน้อยเฉพาะกิจเก้าเจ็ดสี่สามหก สำหรับเจ็ดสี่จับคู่พลาดไปจากเขาเด่นเจ็ด รอบเฉพาะกิจบนจ้าสำหรับสองตัวหลังสามหกเข่าตรงตรงจ้า เน้นผิดตัวเด่นสามรูดสามมา รอบเฉพาะกิจเกือบเด้งบนล่างเนาะ จับคู่พลาดสามเจ็ดเนาะจะเจ็ดสามเนาะ ถ้าเพราะฉะนั้นตัวประกบคู่เด้งบนล่างเลยโอ้โหน้อยรอบแรกนี่มักปัง สำหรับน้อยรอบพิเศษจะศูนย์ ศูนย์สามเจ็ด อ่าล่างสามสาม สามเจ็ดจับคู่เข่าตรงๆจากตัวเน้นเต็มๆคู่เด่นนอนมาเลยเด่นสามมาเด่นเจ็ดมาล่างสาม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 นี่ แอดจอยกันเบิ้ลหายเจ็ดเจ็ดเนาะบ่ได้กันเบิ้ลหายสามสามโอ้โหกันเบิ้ลไว้ให้แค่เลข เบิ้ลเลขเด่นเจ็ดเจ็ดมาสามสามเข้าเด่นสามรูดสามจะสำหรับน้อยพิเศษสองตัวหลังสำหรับเด่นสามรูดสามของเรานี่น้อยรอบพิเศษนี่มาสามเด้งเลยเนาะ อ่าสำหรับน้อยรอบปกติจ้า สามหกแปดศูนย์แปดสามมาอยู่หลักร้อยรอบปกติผ่านไป สำหรับน้อยรอบ วี ไอ พี จะสองแปดสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเข่าเจ็ดหนึ่งจ้า เน้นผิดตัวเน้นเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้ามาหนึ่งเจ็ดเด่นเจ็ดมาสำหรับสุดสามตัวของเราถือว่าผ่านไปเนาะ สุดสามตัวนี่ แตกสามตัวโต๊ดแบบกับหัวกว่าได้เนาะจ้ะน้อยรอบปกติเข้ามาสาม สามหกแปด แนวทางของเฮามีสามเก้าแปดโอ้โหสามมีจ้ะเก้ากับหกตำแหน่งเดียวกันเลยเนาะ แปดโอ้ถ้ากลับหัวนี่ถือว่าสามตัวตรงๆเลยเนาะจ้ะ สามเก้าแปดเข้ามาสามหกแปดโอ้โหกระดกหัวขึ้นไปอีกนิดเดียวนี่ ตรงๆเลยโอ้โห อ่าสำหรับสามห้าน้อยอ่าห้าน้อยมารวมของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้ะมื้อนี้เข้าสามน้อย เต็มๆพลาดแค่รอบปกติรอบเดียวสิครบสี่น้อยเนาะ อ่าวันที่ยี่สิบแปดมื้อนี้ก็ตามรุ่นกันต่อจ้า เลขเด่นน้อยมัดรวมมื้อนี้ให้เด่น เก้ากับศูนย์จ้า จับคู่เก้า ศูนย์ เก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าสาม สำหรับน้อยรอบ อ่า ชุดกันจ้า ศูนย์ มี ศูนย์สองศูนย์สาม กันจ้า กันเด่นสองมี สองสี่ สองห้า สองหกสองเจ็ดอยู่มุมสุดท้ายจ้ะ สามตัวบน เก้าศูนย์สอง ห้าสองเก้า ศูนย์สี่เจ็ด คู่สุดท้ายจ้ะสองศูนย์ห้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมจะเน้น สามตัวบนห้าสองเก้า เก้าศูนย์สอง กันจะเน้นสองหากับสองหก ศูนย์สอง ศูนย์ห้า เก้าหนึ่ง เก้าสองจ้า สำหรับฮานอยมัดรวมแอดจอยให้สี่น้อยจะเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี จะหรือว่ามักอยู่ในฮานอยรอบใดก็เปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาเนาะจ้า ถึงหรือว่าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี แต่ใดถ้าเกิดว่าบ่มักมัดรวมก็คือมีแยกน้อยให้รับชมจะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบเนาะจ้ามื้อนี้ค่อยมาปังๆค่อยมาเต็มๆสี่น้อยเลยละค่ะเนาะจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะแนวทางมีข่าวมีรุดเนาะจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า